เรามาต่อ อี พี สุดท้ายนะจ๊ะ อี พี แปด มาเก็บคอเสื้อกันนะจ๊ะคอเสื้อก็กว้างมากนะ เรามาเก็บคอเสื้อต่อกัน พี่อ้อทำด้านหน้ากับด้านหลังเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นต้นขึ้นตรงนี้แล้วกันหนึ่ง สอง สาม พี่อ้อขึ้นด้วยโซ่สามนะจ๊ะ ตัวนี้เราก็ลงไปที่ช่องเดิมอีกหนึ่งครั้ง เป็นสอง ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ข้ามมาที่ห่วงนี้ เป็นสอง โซ่สองลงในช่องเลยนะ โซ่สองพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องทุกช่องนะจ๊ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองเดี๋ยวเราทำให้รอบคอเสื้อแถวแรกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อแถวที่สองกัน แบบนี้นะจ๊ะพี่อ้อลดคอเสื้อมาได้ประมาณนี้แล้วนะ ก็คิดว่าน่าจะพอละ แถวแรกนะ ที่ขึ้นให้ดูตอนแรกก็คือพอหนึ่งคอสองครั้งนะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองทำไปตลอดแถว พอแถวที่สอง แถวที่สองพี่อ้อก็จะลดโซ่ลงเหลือพอหนึ่งคอสองครั้งแล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะพอหนึ่งคอสองครั้งขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แถวที่สามก็ยังคงเหมือนเดิมนะพอหนึ่งคอ สองครั้งแล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นะจ๊ะ หนึ่งสองสามพอแถวที่สี่อันนี้ก็จะลดให้แคบลงอีกนิดหนึ่ง พี่อ้อก็จะ ตัวนี้นะพันหัวเข็มแล้วก็ ลงสองครั้งนะ พอหนึ่งคอเหมือนกันแต่ว่าจะดึงเข็มผ่านเลยนะ ทำแบบนี้นะ แล้วก็ยังคงขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะจ๊ะ นี่โซ่หนึ่งนะ แล้วก็พอขึ้นปะแล้วก็ดึงเข็มผ่านออกมาแบบนี้เลย อีกหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง เพราะว่าจะทำให้มัน แน่นเข้านะคะ โซ่หนึ่ง ลายก็จะ ประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็จบ จบที่โซ่หนึ่งแบบนี้นะ หน้าตาก็จะออกมาลักษณะนี้นะ แต่สำหรับทุกคนนะเก็บคอเสื้อแบบไหนก็ได้ที่ให้เราใส่ได้แล้วก็แคบลง แต่ของพี่อ้อจะทำง่ายๆอ่ะนะคะ แต่สามารถดัดแปลงเป็นลายอย่างอื่นก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนชอบนะจ๊ะ ถ้าได้ตามที่เราต้องการแล้วก็จบนะ ถ้าพอแล้วนะ ก็ตรงนี้ก็ได้ตามที่พี่อ้อต้องการแล้วเดี๋ยวพี่อ้อก็จะตัดด้ายออกแล้วก็ เก็บด้ายประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน
ในส่วนของชายเสื้อนะพี่อ้อจะไม่ได้ทำให้ดูนะจ๊ะเพราะว่าวิธีการก็จะเหมือนกับริมของแขนเสื้อเลยนะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาใส่หุ่นดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดด้ายออก ถ้าใครของใครจะต้องเก็บเพิ่มอีกก็เก็บขึ้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคอก็จะแคบเข้านะจ๊ะ
เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนใส่หุ่นก็จะออกมาประมาณนี้นะ จริงๆเสื้อตัวนี้พี่อ้อตั้งใจทำก็รอบอกอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด นิ้ว ใส่ด้วยกันได้นะ เพราะว่าคุณสมบัติของไหมที่เราใช้ถักเนี่ยก็จะเป็นเนื้อฝ้ายก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นแล้วก็มีน้ำหนักทิ้งตัวได้ดีนะ แต่ไม่ร้อนนะจ๊ะทุกคน ความยาวตัวเสื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว แขน แขนเนี่ยพี่อ้อจะขยายนิดหน่อยตรงปลายแขนนะ ขยายโซ่นิดหน่อย ช่วงสี่แถวและสี่แถวสุดท้ายเนี่ย ขยายนิดหน่อย เพื่อว่าจะให้ปลายเสื้อเนี่ยบานออกนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่สบายๆ แขนจะยาวประมาณ สิบเจ็ด นิ้วนะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาชมนะ พี่อ้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้พี่อ้อไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะจ๊ะที่ติดตาม สวัสดีจ้า